สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกครั้งใน Bum Simulator เมื่อครั้งที่แล้วลุงพีได้เรียนวิชาการปล่อยพลังฟุสโดเบียจากการดื่มเบียร์และแน่นอนลุงพีต้องรับมือกับศัตรูที่กำลังจะบุกเข้ามาในฐานเฮ้ยเอาจริงๆนะวันนี้ฉันคิดว่าเราจะฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเลยนะแต่ว่าเราต้องทำ quest หลักด้วยไม่งั้นนะ quest เราไม่เดินไอ้บริษัท Evil Way จะได้ใจถ้าเกิดว่าเราจะอยู่เฉยๆแบบนี้ใช่ไหมเจ้าแจ้ใช่แล้วเจ้านายพูดอีกก็ถูกอีกนะว่าแต่พูดถึงเรื่องอะไรเหรอเฮ้ยแกไม่ไปฟังเลยไปซะโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเด้งเป็น pinball เลยพระเจ้าช่วยเป็นไงเป็นไงสุดยอดเปล่าเออยอดดีก่อนอื่นฟาร์มก่อนเฮ้ยแตงกวา อย่างที่บอกอาหารจากขยะดูสดใสกว่าอนาคตฉันอีกนะเนี่ยกินซะเพิ่มเลือดเวลามีของจะได้เอาของเนี่ยไปคาบของที่บ้านได้ด้วยนั่น เดี๋ยวผมสัมผัสได้ฮันแน่ มาทำอะไรในตรอกซอยมันเฝ้าตะกร้าอยู่ได้โฮโฮโฮ ฮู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 ไหนดูซิตะกร้าอะไรวะเอาไม่ใช่ตะกร้าที่จุดไฟเลยแกไปมุ่งหน้าสู่ quest หลักของเรากันเลยเดี๋ยวถังขยะ ล่อตาล่อมันล่อตาล่อใจรู้สึกว่าถังขยะนี้มี padlock ล็อกไว้อยู่ด้วยการที่เราจะปลดล็อกได้นั้นเราต้องอัปเกรดนกของเราแกว่าไงเจ้านายจัดการล็อกนี้สิได้เลยเจ้านาย แจ้ โธ่ไม่ได้การแล้วฉันต้องไปอัปเกรดแจ้ก่อนที่เราจะไปทำ quest หลักปฏิโท ชนสะดังแอกเลยเมื่อกี้นี้ สวัสดีครับคุณแม่แจ้ผมอยากจะมาอัปเกรดแจ้ครับ อันนี้อะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะอัปเกรดอันนี้โอ้ยช่างมันไปไปไปทำ quest กันดีกว่าไปอะไรวะเนี่ยโปสเตอร์ ทำไมหน้าตาเหมือนโจเซฟเลยวะเอ๊ะทำไม quest หลักมันมาอยู่ไกลอย่างงี้วะเนี่ยมันจะลากเรามาฆ่าหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคไหนดูเซ ดูเหมือนว่า quest หลักนี้ลุงพีจะได้เรียนรู้วิธีการใช้แจ้อย่างถูกวิธีเพื่ออัปเกรดขั้นต่อไป ไปเจ้านายเราจะไประเบิดป่าเผากระท่อมที่ไหนดีโอ้แจ้แลมโบ้นี่หว่าไปทางนั้นถึงเวลาที่เราจะทำภารกิจหลักต่อแล้ว let's go รู้สึกว่าภารกิจของเรานั้นต้องไปจัดการกล้องวงจรปิดด้วยการใช้ pigeon หรือว่านกพิราบหรือว่าน้องแจ้ของลุงพีนั้นปาใส่เข้าไปเลยไหนทดสอบสิเจ้าแจ้แลมโบ้ฉันอยากรู้เหลือเกินก่อนที่เราจะไปทำภารกิจฉันเห็นเป้าหมายแล้วมาโดนซะ โอ้โห นี่แกกินผู้เข้าไปเหรอโอ้ยเอาดิโอ้โหเอาดิแกมี molotov ฉันมีแจ้ระเบิดด้วยนี่ เอาดิเอ้ยโอ้โหอย่างขี้โกงเอ้ยขออ่อนไม่ได้ขออ่อนโอ้อย่างโกอย่างโกงอย่างโกงเอ้ยตัวอ่อนกันทุกคนเลยเอ้ยเจ๋งเว้ยอัปเกรดขั้นต่อไปไม่แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์หรือว่าฮะแจ้ฮะมาถึงแล้วถึงแล้วนี่เซนัสกล้องวงจรปิดระเบิดซะโอ้โหหรือว่าที่นี่อาจจะเป็นตำแหน่งของบริษัท Evil Way อยากรู้จริงๆเลยช่างที่ไหนมันมาติดกล้องวงจรปิดตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหเนียนจังเลยเนาะ อย่างเนียนเฮ้ยนี่แกกล้องวงจรปิดอะไรวะเนี่ยนี่กล้องแกแอบถ่ายใครหรือเปล่าเนี่ยฮะ เรียบร้อย ไป ได้เวลาเข้าไปในโกดังแล้ว ดูซิว่าที่นี่มีอะไร จริงด้วยที่นี่เป็นโกดังของบริษัท Evil Way อย่างนั้นหรอกเหรอถ้าอย่างนั้นเราต้องเตรียมนกพิราบของเราเอ้ยของ ข่าว cardboard นี้เราจะได้สร้างบ้านเราได้ข่าวของเยอะแยะเลย โชคดีมากเลยการมาที่นี่เหมือนกับมาฟาร์มสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เป็นหลอดแก้วเลยโอ้ยดูเหมือนว่าเราต้องตามหาข้อมูลว่าบริษัท Evil Way นั้นกำลังทดลองวิจัยงานอะไรอยู่ ไหน ทดลองอะไรดูเหมือนว่าการสืบข้อมูลครั้งนี้เราจะได้รู้ว่าบริษัท Evil Way ทดลองอะไรบ้างและดูเหมือนว่าสิ่งที่ทดลองของบริษัท Evil Way หลุดออกไป เผลอๆเราอาจจะได้รู้ว่าแกเกิดมายังไงเห็นไหมนี่มีต้นแบบแกอยู่ด้วยเนี่ยโอ้โหมีการบอกด้วยจะมาทำภารกิจนี้ต้องกลับมาตอน4 ทุ่มแล้วนี่อีก20 นาที4 ทุ่มเอาละดูเหมือนว่าการผจญภัยของเรามันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Bum Simulator เขาต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปผมจะได้ไปฟาร์มต่อด้วยและสร้างบ้านต่อด้วยครั้งหน้า